รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราออกเดินทางกันนะคะ จากสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ค่ะ ขับรถขึ้นเขาผ่านเส้นทางชันนะคะ แล้วก็โอ้โหไต่เขาขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อจะมาที่เมืองอางนะคะ หมู่บ้านชาวปากาเกยอค่ะ ที่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านปลอดสารพิษทำเกษตรอินทรีย์กันแบบ 100% เลยนะคะ ก็เรียกว่าจริงๆเขาบอกว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยนะก็ทำไร่ปลูกผักกันมานานแล้วค่ะ แต่ประมาณปี 2545 เนี่ยนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการหลวง ให้มาปลูกผักแบบปลอดสารพิษนะคะ ซึ่งก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้าน ก็เลยทำให้บ้านเมืองอางเนี่ยนะสามารถทำรายได้จากการปลูกผักออร์แกนิกอย่างนี้นะคะ กว่าปีละ 16 ล้านบาทเลยละค่ะ ในพื้นที่กว่า 200 ไร่นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง น่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวจ๋าจะพาไปพบกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ พ่อหลวงแม็กนั่นเองค่ะ ที่จะพาเรานะ ไปดูกันว่าที่นี่เป็นยังไงกันบ้างค่ะ พ่อหลวงสวัสดีค่ะนี่เลยพ่อหลวงแม็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ ครับ
หรือว่าผู้ใหญ่บ้านของที่นี่นั่นเองนะคะเรียกว่าเป็น
ครับผม ครับ
คนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เริ่มแรกในการทำเกษตรอินทรีย์ของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับใช่ครับครับผมตั้งแต่แรกนะครับ
อ๋อ ได้ข่าวว่ากว่าที่จะมาเป็นแบบแปลงผักอย่างนี้สวยงามประสบความสำเร็จแบบนี้ก็คือต้องผ่านจุด
ครับผม
ที่เขาเรียกว่าก็แบบว่าล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานกันมาบ้างใช่ไหมคะอยากให้ผู้ใหญ่ได้เล่าถึงเรื่องราวความเป็นมากันสักหน่อย
ครับผมครับ ครับผม ครับ ก็เดิมทีที่เราทำตัวนี้เป็นพื้นที่ไร่หมุนเวียนเก่านะครับ ที่นี่เป็นไร่หมุนเวียนเก่า แล้วทีนี้ผมทำเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่ปี 45 นะครับ ซึ่งปี 45 เนี่ยเราทำแบบ เริ่มแรกเรามีสมาชิก 80 ราย ซึ่ง 80 รายเราก็ทำระบบอินทรีย์แบบไม่อยู่ในโรงเรือน เพราะนั้นเราก็ทำแบบ อยากปลูกอะไรก็ปลูก
ค่ะ
เห็นอะไรสวยก็ปลูก แต่เราอย่าลืมว่าช่วง 2545 ตลาดก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเนาะ
อา
ก็ทำให้ ผลผลิตออกมาหน้าตาไม่ได้
อืม
ไม่ได้ตามแผนลูกค้าไม่ต้องการนะครับ เพราะนั้นระยะเวลาหลวงนั้นมันก็ทำให้ เกษตรกรหนีไป จาก 80 รายก็หายไปหายไป
อ๋อ
เพราะว่า ทั้งปีบางคนได้ประมาณ 5,000 บาท
อ
2,000 บาทืก็มีทั้งปีนะก็เลยเกษตรกรหนีไปหายไป
ม
เพราะนั้นมาถึงช่วงมาปี
ค่ะ
52 52 เราก็ทำโรงเรือน
อาโรงเรือนแบบนี้เริ่มที่ปี 52
ตรงนี้แบบนี้ 52 แต่ไปทำไปปลูกเรื่องไหมดอก
อ๋อ
ที่นี่เป็นไหมดอกอินทรีย์
ค่ะ
ทำไปก็เจ๊งไปอีก
อ้อ
สมาชิกก็หนีไปอีกนะ
จาก80ลดลงไปเรื่อย
เรื่อยๆเลย ทีนี้เราก็ ไปเรียนรู้เรื่องการศึกษาดูงานทำเป็นปลูกผักในโรงเรือน
ๆค่ะ อา
ทีนี้ก็เรา สมาชิกเหลืออยู่8ราย
ค่ะ
วันนั้นเหลือ8ราย
ตอนเริ่มต้น
ปี 52ปี54เหลือ2ราย
เหลือ2ลายโอ้โฮ
ครับผม 54เหลือ2ราย เหลือ8ราย
8 ลายค่ะ
ครับผมพอ 8รายพวกเราก็ทำมาผักในโรงเรือนต่อ ทีนี้ผลผลิตก็มาก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็คุมมาตรฐานได้ขึ้น
นี
หน้าตาสเปคอะไรก็ได้ขึ้น
่
ทั้งหน่วยงานที่มาช่วยเรื่องวิชาการไปเราก็เติมครับ
ค่ะ ได้รับการสนับสนุนด้วยเนาะจากโครงการหลวงเรื่องทางวิชาการต่างๆด้วยนะคะ
ก็เลยเกิดผลสำเร็จ ใช่ครับผมก็ ใช่ครับ จากไม่ถึง10ตอนนี้เรามี160รายณวันนี้ครับสมาชิก
อ๋อมีสมาชิก 160รายแล้วนะคะโอ้โฮแล้วก็พื้นที่นี้ได้ข่าวว่า200
จำนี้ ครับผมครับ ครับ200 ก็ได้ครับที่ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ครับตอนนี้ครับครับผมครับ
ไร่เลยใช่ไหมอืม นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเขาปลูกผักอะไรกันบ้างน่าสนใจมากๆเลยค่ะตรงนี้เนาะ
ครับผมครับเชิญครับเชิญ ครับเชิญครับ
ตามจ๋ามาค่ะ โอ้โฮ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในแปลงแล้ว แปลงนี้ก็ใหญ่มากเลยแล้วก็ปลูกหลายอย่างด้วยนะคะ
ครับผมอันนี้ไอ้ตัวนี้ก็คือเบบี้ฮ่องเต้ครับ
อานี่เบบี้ฮ่องเต้
ครับ ครับ
เป็นต้นเล็กๆอยู
แต่ผักทุกตัวเราใช้อายุที่25วันครับไม่เกิน25วัน
่ อยู่ในโรงเรือนนี้ 25 วัน
ใช่ครับ 25วันครับผมครับ
แล้วถ้าอย่างตรงนี้เป็น
ไอ้ตัวนี้เป็นไอ้ green oak
Green Oak
ครับฝั่งนู้นก็ red oak
Red Oak
และฝั่งนู้นก็เป็นคะน้าฮ่องกงครับ
คะน้าฮ่องกงโอ้โฮ
ครับผมครับ ครับเพราะฉะนั้นหลักการเกษตรอินทรีย์ส่วนหนึ่งเราต้องใช้วิธีบำบัดอย่างเงี้ยคือตระกูลสลัดแมลงไม่ชอบกิน
คือผักเขาสวยมากเลย ค่ะ อ๋อ
ครับผมถ้าเกิดเราปลูกกวางตุ้งเบบี้ซ้ำๆแมลงก็จะสะสม
อา
เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการก็คือ เอาสลัดตัดขอบ
มาแบบว่าสลับ
หนึ่งรอบครับ ใช่ผมสลับกันหนึ่งรอบ
แบบนี้เบบี้แล้วก็มีสลัดมาคั่นหลังจากนั้นก็เป็นคะน้า
ครับผม ครับ ครับผม คะน้าครับผมอันนี้เพื่อนการจัดการเรื่องแมลงครับเรื่องไล่แมลงครับผมครับ
อา
เพราะหนึ่งเราใช้ สารสมุนไพรใช่ไหมสมุนไพรหมักน้ำมันสมุนไพรไปแล้วแต่รอบสองเราต้องใช้ระบบ ผักบำบัดด้วยนะครับผัก
ใช้ผักมา
กัดจากกัน ใช่ครับตัดขอบใช่ครับ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้
เรา จะไม่ใช้สารในสมุนไพรอย่างเดียวครับอันนี้วิธีจัดการที่ผมผลิตที่ออกมา
อา
เนี่ยที่ดีเพราะนั้นเราระบบการจัดการเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ค่ะ
อันนี้โรงนี้จะใหญ่กว่าแต่โรงที่อันนี้เป็นงานวิจัยเก่าเนาะแต่โรงที่ 180 ตารางเมตร
อา ก็คือประมาณนี้ 3 แถวนี้
จะเล็กกว่านี้ ครับผม
อา
ไอ้ที่โรงไม้ครับอันนี้จะเป็นอยู่โดยเฉลี่ยครอบละ
ค่ะ
5,000 บาทต่อ 1ครอบครับผม
อา ประมาณโรงเรือนละ
25 วันครับผม
25วัน
ครับผม
5,000 บาทนะคะนี
ครับผมใจหนึ่งครอบครับผม
่
เพราะว่าเราจะคำนวณเป๊ะเลยว่า ใน180 ตารางเมตร เราจะถ้าเป็นกวางตุ้งเบบี้เราใช้อยู่ 6,000 ต้น
อา
ถ้าเป็นตระกูลสลัดเราใช้ได้ 4,000 ต้นครับเราคำนวณได้
อันนี้ 6,000ต้น
ไอ้ตัวนี้ 6,000 อันนั้น 4,000 หนึ่งล็อกครับผม
อันนี้ 4,000นะใน1ล็อกแบบนี้นะคะยาวไปจนถึงตรงนี้เลย
ครับ ใช่ครับครับ ครับผม ครับ ครับ
อ๋อ นี่จากที่เห็นต้นเล็กๆแบบนี้เรียงรายกันเป็นแถวเดี๋ยวเราไปดูโรงเรือนที่ต้นโตๆ
เพราะเก็บครับผมนี่เพราะเก็บ
พร้อมเก็บนะคะว่า
ครับผมครับ เราจะเก็บไปด้วยเก็บไปทำ
อาใช่เพราะว่ามื้อเที่ยงวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทานผักปลอดสารพิษจากบ้านเมืองอางกันด้วยเดี๋ยวเราไปแปลงตรงนี้แล้วกันเนาะจะมีแบบว่า
กับข้าวมื้อเที่ยงได้เลยครับผมครับผม ครับ ครับ ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลย
ต้นใหญ่ๆนะคะให้เราเก็บไปทานกันสดๆ
ครับเชิญ
นี่ผ่านไป 25 วันนะคะผักต้นเล็กๆก็กลายเป็นต้นใหญ่ๆนี่พร้อมให้เราได้เก็บไปทานกันเดี๋ยววันนี้ให้พ่อหลวงนำเข้าไปก่อนเลย โอ้
เดี๋ยวเราเก็บเบบี้ฮ่องเต้กันเนาะ
โฮ อันนี้เบบีฮ่องเต้ใช่ไหมคะ
ครับผมเบบี้ฮ่องเต้ที่นี่เราจะทำอาหารมื้อเที่ยงครับ
มื้อเที่ยงของเราในวันนี้
เนี่ยวิธีการเก็บเราต้องดึงมือนี่ครับดึงแล้วก็ตัดตรงนี้ออกนะครับ
ดึงทั้งรากเลยเหรอคะ
ครับดึงข้างล่างแล้วก็เก็บใบให้สมบูรณ์ออก
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเราตัดแค่ต้นออกอย่างเงี้ยไม่ได
ตัดเสร็จแล้ว ไม่ได้ครับครับ
้ใช่ไหมคะต้องออกมาทั้งรากเพราะว่า
เอามันทั้งรากเสร็จแต่รากมันต้องนำออกจากโรงด้วย
สะสม โรคอ๋อ
ครับไม่ได้เก็บสะสมไว้ในแปลงครับผม
ก็คือดังนั้นเวลาที่ปลูกอะไรแต่ละอย่างก็คือเราจะเก็บแล้วก็เคลียร์ออกทั้งหมดเลยใช่
ทำหมดให้สะอาดเลยครับเพราะเราจะไม่ทิ้งไว้ในแปลง
อา เป็นอย่างงี้นี่เองเขาบอกว่าจะเป็นการสะสมโรคนะคะถ้าเราไม่เอาออก
ใช่
อีกหนึ่งแคมเปญดีๆ ที่ทางบริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ผสานความร่วมมือกับกลุ่มปตท เปิดตัวโครงการสานพลัง PTT Group Young Socialpreneur Hackathon เพื่อเฟ้นหาสุดยอดไอเดียนวัตกรรม มุ่งช่วยแก้ไขปัญหาสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม จากความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ พร้อมต่อยอดไอเดียไปสู่ธุรกิจเพื่อสังคม ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมแห่งความยั่งยืน นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวว่าปัจจุบันกลุ่มปตท.ของเราได้มุ่งมั่นสร้างความเข้มแข็งให้สังคม ชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยพัฒนา และตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาของสังคมจึงได้รวมพลังความร่วมมือกับบริษัทในกลุ่มปตท.เพื่อเฟ้นหาและช่วยปั้นสุดยอดไอเดียนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน ให้สามารถแก้ไขปัญหาในสังคมได้จริง โดยใช้จุดแข็งของกลุ่มปตท.ในการสร้างโซลูชัน 4 โจทย์หลักได้แก่ 1. Sustainable Cities การพัฒนาเมืองยั่งยืน 2. Good Health and Well-being การมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี 3. Local Economic Development การพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น 4. Environment สิ่งแวดล้อมและสภาวะโลกร้อน ซึ่งหากได้รับการคัดเลือกเป็น 4 ทีมสุดท้าย จะมีโอกาสได้รับเงินรางวัลและเงินทุนตั้งต้น ในการร่วมกระบวนการทดสอบไอเดียธุรกิจ Proof of Concept กับบริษัทในกลุ่มปตท.เพื่อพัฒนาไอเดียให้สามารถออกสู่ตลาดและแก้ไขปัญหาสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมได้จริง รวมมูลค่ากว่า 540,000 บาท สำหรับโครงการนี้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 2 มิถุนายน 2566 ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ โดยสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook PTT News และ Facebook สานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคม
อะแล้วอย่างเงี้ยเวลาเราไปซื้อผักออร์แกนิกเนาะตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆผักออร์แกนิกแพงมากพ่อหลวงยิ่งในแบบในกรุงเทพอย่างเงี้ยทำไมถึงผักออร์แกนิกราคาสูงคะ
ผมถือว่าไม่แพงครับ
นี
ไม่แพงครับ
่
เพราะว่าการที่เราได้กินผักแบบเนี้ยมันคุ้มกับชีวิตนะครับหนึ่ง เรามั่นใจว่าไม่มีเคมีสะสมอยู่แล้วนะฮะที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยการผลิตอินทรีย์มันประณีตมากมันไม่เหมือนเคมีถ้าเคมีเราก็แบบคร่าวๆมันก็ได้อันนี้ต้องประณีตต้องใส่ใจโดยเฉพาะดูสายยางที่วิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ
อา อื
อันนี้
ม
วันนึงเนี่ยเกษตรกรต้องเดินไปอยู่2รอบ
ค่ะ
พนักงานเดิน2รอบจะรู้เลยว่าไอ้ตรงไหนเป็นแมลงเป็นโรคเพราะถ้าเราไม่เดิน2รอบบางทีเป็นแมลงเป็นโรคเราไม่รู้
อ
อันนี้หัวใจืสำคัญ
ม
เพราะนั้น เราจะมองว่า ผลิตเนี่ยต้นทุนมันสูงกว่าด้วยซ้ำนะเพราะนั้นเราต้องเดินทุกวันทุกวันนะเพราะวันหนึ่งอย่างถ้ามี2โรง3โรงเราต้องเดินวันละ6รอบ
อืม
อันนี้ต่อวัน
ค่ะ คือมันต้องใช้ความใส่ใจมากดูแลเป็นพิเศษ
อย่า ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เป็นเคมี ผมจะใส่อยู่ประมาณ18 โลสารเคมีมา8 โล เวลาใส่ประมาณ30 นาที
ถ้าแปลงแบบแปลงนี้นะคะ
ทั้งแปลงครับผมแต่พออินทรีย์ใส่อยู่200 กิโล
อื
ประมาณ1 วันครับอันนี้คือ
ม คือมันเยอะกว่า
ใช่ครับ
มันยากกว่าการใช้สารเคมีและสารเคมีก็พ่นพ่นพ่นแป๊บเดียวพ่อหลวงบอก 30 นาทีก็คือได้เลยแต่ถ้ามาเป็นแบบว่าแบบอินทรีย์เนี่ยต้องใช้เวลาทั้งวันนะคะสำหรับการดูแลการรดปุ๋ยอินทรีย์ในแปลงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าได้ผักอินทรีย์จากงานนี่ไม่ผิดหวังครับ
นี
เชิญได้ครับเนี่ย
่ผักอินทรีย์จากเมืองอ่างนะคะ
ครับคุ้มครับคุ้ม
คุ้มค่าแน่นอนใช่ไหมคะ
ถูกด้วยผมว่าถูก
ไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงครับ
อ่า
เพราะว่าอันหนึ่งเราต้องมองถึงสิ่งแวดล้อมเลยเพราะผักตัวนี้เป็นมิตรสิ่งแวดล้อม
อืม
โดยเฉพาะยุค BCG นะครับพี่เนี่ยเราไม่มีการเผาแล้วก็หมุนเวียนนะครับ
ค่ะ อืม
อย่าง เศษใบไม้ต่างๆเราก็มาทำปุ๋ยหมักได้อันนี้ก็คือมันเวียนกันได้ครับผม
แล้วจ๋าได้ยินมาว่าหลายๆที่หรือว่าบางประเทศเนี่ยนะคะที่เขาพยายามจะทำเกษตรอินทรีย์อะแต่แบบเขาบอกว่ามัน ต้นทุนมันสูงมันขาดทุนแต่ว่าบ้านเมืองอางทำยังไงเราถึงแบบว่าทำรายได้ได้เยอะอะแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จอะค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งที่เราอยู่ได้ก็คือ เป็นการลดต้นทุนนะครับ ที่นี่เราไม่จ้างกันครับเราไม่มีค่าจ้างค่าแรงเราไม่มีเราจะช่วยลงแขก
ชาวบ้านช่วยกัน
ชาวบ้านช่วยกันนะครับสมมุติว่าวันตื่นเช้าเราตัดเนี่ย ในโรงเนี่ยผมตัดประมาณ2 ชั่วโมง แต่คนประมาณ20 คน
อาช่วยกัน
เพราะนั้นเราจะช่วยกันเพราะว่าหนึ่งเราต้องตัดเช้า พอเช้าเนี่ยเราต้องมาช่วยกันปุ๊บลงแขกช่วยกันพอถึงล็อก
อืม
ในกอเราต้องไปช่วยในขอเราช่วยกัน
ก็ช่วยกัน
ครับอันนี้โดย
เรื่อยๆ
ครับผมอันนี้คือชุมชนวิธีของปากยอที่เราช่วยกันครับเพราะนั้นก็ส่วนหนึ่งเป็นลดต้นทุนไปอันนั้นคือการช่วยเหลือกันนะครับอันนี้
อื ม อืม ลดต้นทุนจากความเข้มแข็ง
ใช่ครับคือความช่วยกัน
ของชุมชนเนาะที่ช่วยเหลือกัน
ใช่ครับเพราะนั้นเราจะช่วยดูแลกัน แม้แต่พื้นที่เราเนี่ย เกษตรกรบางรายเขามีพื้นที่ที่เหมาะสมทางการเกษตร
ค่ะ
เราก็ชวนกันมาทำตรงนี้
อา
แต่เรามีข้อแม้หนึ่งอย่าเช่านะอย่าซื้อขายกันนะเนี่ยช่วยกันครับผม
อา ก็คือเน้นความช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชนนั่นเองค่ะ
ใช่ครับช่วยเหลือก็ใช่ถูกต้องครับอันนี้ความยั่งยืนแล้วก็ที่อยู่ได้ถึงต้นทุนจะตามลงไปครับผมครับ
อา โอ้เป็นแบบนี้เลยน่ารักมากๆเลยนะคะชุมชนนี้
ครับ
เมื่อกี้นะคะเราก็ไปดูแปลงผักสวยๆกันมาหลายแปลงเลย ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดเริ่มต้นกันดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นของผักสวยๆเป็นยังไง นี่ค่ะเดี๋ยวให้พ่อหลวงแนะนำหน่อยว่าตอนนี้พี่ๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ครับผมอันนี้คือการเพาะต้นกล้านะครับต้นกล้าเนี่ยซึ่งมันจะเป็นการ
อา
ประหยัดด้วยนะครับเราจะใช้อยู่ที่หนึ่งหลุมใช้อยู่ที่3ต้น
อื
ครับแต่ที่นี่เราจะมีอยู่2ตัวไอ้ฝั่งน้องจะเป็นของเบบี้ฮ่องเต้นะครับ
ม ตอนนี้กำลังปลูกเบบี้ฮ่องเต
กำลังเพาะครับกำลังเพาะเบบี้ฮ่องเต้ตอนนี้จะเป็นของกวางตุ้ง
้เพาะเมล็ด กวางตุ้ง
ครับ แต่พอมาออกมาปุ๊บเราต้องปลูกเราต้องแยกอีกทีนึงเพราะมันจะออกมาหลุมละ3ต้นใช่ไหม
ค่ะ อ๋อตอนนี้คือเรา
เราใส่ไป3 เมตร
เพาะเมล็ดไป 3 หลุม3 เมตรแบบนี
3 เมตรใช่ครับ ครับผมหลุมนึงมี3เมตรใช่ไหมพอเราจะปลูกแล้วก็ดึงออกมาแล้วต้องแยกอีกทีนึงเป็น3ต้นครับผม
้ ค่ะ อาเป็นต้นอ่อนเล็กๆแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปลงมาในแปลง
ใช่ครับผมเป็น3 ต้น ครับ ครับ ซึ่งจะอยู่ในเนี่ยอายุอยู่ประมาณที่15วัน
อา
จากวันนี้ไป15วันต้องลงดิน
เพาะประมาณ15วันถึงจะได้ต้นกล้าที่สามารถย้ายลงไปในแปลงได้
ใช่ครับผม ครับผม ครับถูกต้องครับถูกต้องครับผมครับ
โอ้โฮ ดูเขาแบบว่าคล่องมากเลยนะคะดูพี่ๆทำ
ก็ ข้อที่เนี่ยก็ต้องประณีตด้วยเพราะว่าหนึ่งเรามีเมล็ดพันธุ์ที่จำกัด
อา
เพราะว่าหนึ่งทำไมเราต้องจำกัดเมล็ดพันธุ์เราต้องไปคำนึงถึงการตลาด
ใช่
เพราะเราใส่เกินเมล็ดเกินก็นี้เราผลผลิตก็ล้น
อา
นะฮะที่เราต้องมองถึง มาพอดีเพราะว่าสมมติเรามีสมาชิก10คนต้องคำนวณให้คนหนึ่งได้กี่กรัมเพราะต้องพอดี
ใช่คือตอนแรกเราก็สงสัยว่าทำไมต้องมีแค่3หลุมทำไมต้องใส่แค่นี้
ใช่ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ไม่ประณีตปุ๊บเราใส่ไป4เมตรใช่ไหม
ค่ะ
เลยเบียดกันละต้นกล้าก็ไม่สมบูรณ์
อื
ทีนี้ก็มี
ม
ผลกับผลผลิตที่จะออกครับผมที่ตามมาครับผม
อา ดังนั้นประมาณ3นี่ก็กำลังโอเคใช่ไหมคะนี
โอเคครับโอเคพอดีและอัน่ที่สองก็คือการลดต้นทุนด้วยนะครับเราลดต้นทุนเพราะจริงๆถ้าสมมติเราใส่1หลุม1ต้นเนี่ย ต้นกล้าจะสมบูรณ์จะใหญ่กว่าแต่ทีนี้ต้นทุนต้องเพิ่มขึ้นวัสดุเพาะกล้ามันจะเพิ่มขึ้น
อา ค่ะ
ครับอันนี้เราก็ประหยัดแต่อาจจะ ใช้เวลาเพิ่มขึ้นหน่อย
อา
นะแต่ว่าต้นทุนเราลดลงมาครับผม
โอเคก็คือจุดเพาะจุดนี้
ใช่
เพาะเมล็ดลงหยอดเมล็ดเสร็จแล้วก็เก็บไว้ประมาณ15วันใช่ไหมคะดูแลกันไปจนได้ต้นกล้าออกมา
ใช่ครับ ครับผม ครับผมครับครับ
นี่เป็นจุดแรก
ครับผม
โอเคแล้วต่อไปพอเรา จะเอาไปลงแปลงนี่ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกขั้นตอนหนึ่งครับผมก็ตอนนี้ก็จากนี้ไปแล้วก็ไปอยู่ในโรงเพาะกล้าอีกทีนึงแล้วก็ต้องเลี้ยงรดน้ำให้น้ำหมักไปเรื่อยๆจนกว่ามันสมบูรณ์ครับ
อา นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับเนาะเป็นเรื่องน้ำหมักใช่ไหมคะก็เดี๋ยวจะให้พ่อหลวงพาไปดูเนาะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับ ครับผม ได้ครับ ครับผม ครับผม
เมื่อกี้ไปดูพี่ๆเขานะคะทำการหยอดเมล็ดกันเรียบร้อย ตอนนี้เรามาที่ฐานเรียนรู้การเพาะกล้าค่ะ ว่ามาดูว่าเมื่อกี้หยอดลงไปในหลุมเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ แล้วพอเราดูแลเนาะรดน้ำ มันจะเติบโตมาเป็นยังไง เติบโตมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ครับที่นี่ครับ ก็เอาเมื่อกี้เราคุยเนาะเราบอกว่ากวางตุ้งนะกวางตุ้งที่เราหยอดไปเมื่อกี้นะครับพอได้15วันนี้ปลูกได้นะคือหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ครับอันนี้15วันครับ
อันนี้ประมาณ15วันไหมคะ
15วันครับเมื่อกี้ที่เราหยอดนะไป15 วันเราจะทำครับผม
เดี๋ยวจะขอดูหน่อย นี่เขาบอกว่าอันนี้หลุมนี้หยอดไป 2เม็ดเนาะ
อันนี้ 2ครับ
เนี่ยก็ออกมาเป็น2ต้นแบบนี้เลยนะคะเวลาปลูก
และเวลาปลูกก็แยก
ก็แยกออกจากกันแล้วก็ได้เป็น
ครับผมแยกกัน ครับผมก็จะได้ 2ต้น
2ต้น
ครับผมอันนี้คือวิธีการลดต้น่ทุนนะครับ
นี
ครับผมไอ้ตัวเมื่อกี้มี2ตัวอีกตัวหนึ่งเบบี้ฮ่องเต้ครับผม
ค่ะอันนี้กวางตุ้งเนาะ
ครับผม
อันนี้เบบี้ฮ่องเต
ครับเบบี้ฮ่องเต้ก็เหมือ้นกันคือใบจะเรียวใบจะไม่เหมือนกันครับใบจะ
อยู่ด้านนี้
อ้วนกว่า
อันนั้นจะใบสูงแล้วก็ผอมๆกว่าอันนี้
สูงกว่า ครับผม
หยอดไป2เมล็ดเหมือนกันเนาะ
ครับผม
เนี่ยค่ะเขาก็ออกมาเป็น2ต้นแบบนี้เลยนะ
เอาไป 2ต้น
แล้วพอจะเอาไปปลูกก็แยกออกจากกันได้2ต้น เนี่ย เบบี้ฮ่องเต้ค่ะ แค่ต้นเล็กๆเขาก็ดูแบบว่า อวบๆเนาะสวยงามเลย
ครับผม เพราะฉะนั้น การที่ปลูกผักจะดีไม่ดีต้องตัวนี้สำคัญครับต้นกล้าต้องสมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์เรามันก็มีโรคแมลงเยอะแต่ถ้าพอมาสมบูรณ์ ภูมิต้านทานสูงพอลงไปมันก็มีความสมบูรณ์นะครับ
เหมือนว่าแข็งแรงตั้งแต่ยังเล็กๆเนาะตั้งแต่
ใช่ครับผมใช่ครับอันนี้สำคัญมากครับผมครับ
จุดนี้เลยดังนั้นเรื่องของการเพาะกล้าเนี่ยก็
ครับผม สำคัญ
สำคัญมากๆเลย
ครับมีความประณีตมากครับ
พอเราได้ต้นกล้าโต 15วันแล้วเดี๋ยวเรา
ต้นกล้าดีแล้ว ไปดูของ
ย้ายไปที่แปลงกันต่อ
ต้นแปลงครับผมครับ
ไปที่แปลงผักกันต่อค่ะ นี่จากแปลงเพาะกล้าเมื่อกี้นะคะเรา
ครับผม ครับผม ก็มัน
ย้ายน้องๆอันนี้กวางตุ้งหรือว่าอะไรคะ
อันนี้เบบี้ฮ่องเต้ครับผม
เบบี้ฮ่องเต้มาที่แปลงแล้วแปลงจริงๆแล้ววันนี้เข้าไปได้เลยใช่ไหม <laughs> นี่ตอนนี้เราอยู่ในแปลงผัก
ครับผม ครับผม เข้าไปได้เลยครับ ครับ ครับอันนี้ จากที่เมื่อกี้15วันเนาะเมื่อกี้15วัน แล้วเราลงมันอยู่นี่25วันไม่เกิน25ต้องเก็บผลผลิตออกมานะครับผมครับ
คือเอามาลง ในแปลงแบบนี้อีก
ครับ 25 วันครับครับผมครับ
25 วัน ค่ะ
อันนี้นี่คือเบบี้ฮ่องเต้ครับ
เบบี้ฮ่องเต้ในนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะคะ
ครับ ครับโรงเรียนที่ผลิตครับ
โรงเรือนแล้วก็ด้านบนจะเป็น
เป็นพลาสติก
พลาสติกนะคะ
ข้างก็เป็นมุ้งครับผม
ด้านข้างจะเป็นมุ้งเนาะอันนี้เอาไว้กันแมลงใช่ไหมคะ
ครับ นี่กันแมลงไอ้พลาสติกก็กันมุ้งไอ้กันฝนนะครับเพราะถ้าพวกนี้จะเป็นโดนฝนปุ๊บ
กันฝนด้านบน
หนึ่งผักจะไม่สวย สำคัญรสชาติครับรสชาติจะต่างทันทีเลยครับผมครับ
ก็คือว่า
ความนุ่มความกรอบจะต่าง
ไม่ให้โดนน้ำฝน
ใช่ครับผมครับ
แต่จะใช้การรดนำ
ครับผมครั้บวิธีการตัวนี้เราใช้วิธีการเดินสายยางเดินรถครับ เพื่อที่ ให้เกษตรกรได้เดินดูแปลงทุกวัน
ก็คือเกษตรกรใช้สายยางรดทุกต้นเลย
ใช่ครับ ขายทุกต้นและวันละ2รอบ เพราะนั้นการที่เขาเดิน2รอบเขาจะเห็นเลยว่าไอ้ต้นนี้เป็นแมลงต้นนี้เป็นโรคเพราะนั้นเขาสามารถดูแลได้ทัน เพราะนั้นเกษตรอินทรีย์เราสามารถต้องอยู่กับมันตลอดเนาะต้องใส่ใจถ้าเกิดเราใช้ระบบน้ำหยดปุ๊บเราหยดไป เราอาจจะไม่เดินถึงท้ายแปลงก็ได้เพราะนั้นบางทีท้ายแปลงอาจจะไม่สมบูรณ์เลยเนาะ เพราะนั้นคือกลยุทธ์สำคัญที่เราต้องเดิน เข้าไปทุกวันวันละ2 รอบ
ก็คือเหมือนว่าให้เกษตรกรได้คอยดูด้วยว่าเอ๊ะวันนี้ผักของเราเป็นยังไงกันบ้างมีอะไรจุดอะไรเล็กๆเริ่มมีแมลงมีโรคอะไรไหมอันนี้ก็จะ
ใช่ครับอันนี้คือกลยุทธ์ ครับครับการมีปัจจัยสำคัญ
เป็นการต้องดูแลเนาะ
ใช่ใช่
ของเกษตรอินทรีย์ก็คือต้องดูแลเยอะหน่อย
ดูแลเยอะครับคือต้องใส่ใจมากๆครับผมครับผมครับ
ค่ะ นี่เนี่ยหลังจากแปลงนี้นะคะดูแลกันไป25วันน้องเขาก็จะค่อยๆเติบโตฟูออกมานะคะเป็นผักสวยๆอย่างที่เราได้เห็นกันแล้วก็ได้ทานกันค่ะ ยาวไปจนถึงนู่นเลย
จะออกทีวีนิดหน่อย จะออกทีวี
โอ้บุกเข้ามาถึงในครัวเลยวันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
เอง มีอันนี้น้ำพริกปลากระป๋องครับ
น้ำพริกปลากระป๋อง
ครับ
แล้วผักสดๆที่เราเก็บมา
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
เมื่อกี้โอ
นี้
อยู่ในหม้อนี่แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็น
่ ผัดลวกจิ้มน้ำพริกครับ
ผักลวกจิ้มกับน้ำพริกปลากระป๋องโอ้ยพ่อหลวงลงมือเองเลยนะมื้อนี้
ครับผมถูกต้องครับผม นี่นะครับ ทำเองครับ มื้อนี้ทำเอง
รับประกันความอร่อย
แน่นอนครับ
เอ้
แต่ต้องทานตอนนี้หลังเที่ยงที่หิวเยอะๆอร่อย
<laughs> นี่ค่ะผักคะน้าที่เราเก็บมาสดๆจากแปลงเลยนะถ้าสังเกตจะเห็นว่ามี ดอกคะน้าด้วยถ้าเป็นแบบนี้ธรรมดาจะไม่เขาจะไม่เก็บไปขายกันเนาะดังนั้นเนี่ยหากินยากนะแบบนี้ต้องมากินที่บ้านเมืองอางนะคะ ผักคะน้าสดๆเลยค่ะ เมนูผัดน้ำมันหอย
ถูกต้องครับ
โอเคพ่อครัวพร้อมแล้วกระทะพร้อมแล้ว ดูซ่าเลย โอ้โหเนี่ยค่ะดูเมนูอาหารกลางวันของเราในวันนี้เต็มเลยมีเมนูอะไรบ้างคะพ่อหลวง
ก็มีน้ำพริกปลากระป๋องนะครับมีทอดปลาเค็มนะครับมีต้มผักกวางตุ้งนะครับแล้วก็ผักคะน้าไข่ดาวครับผม
นี่ ผักแบบว่าที่เราเก็บมาเนาะสดๆเลยเนี่ยแล้วก็จะเห็นเป็นข้าว
ครับ
เนี่ยนะคะเรียกว่าข้าว ของ
ข้าว
คนปากยอเลยเนาะ
ครับ
แบบนี้
ครับผม
ได้ยินมาว่าชาวปากยอเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบว่าถึงจะอยู่บนดอยแต่ไม่ได้อยู่สูงจนเกินไปเพราะว่ายังไงเนี่ยวิถีชีวิตก็คือต้องคือการปลูกข้าวสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะอันนี้จริงไหมคะ
ครับก็คือหลักวิถีชีวิตชนวิถีของปากยอนะครับข้าวเป็นหัวใจสำคัญนะครับ
อา
คือแม้แต่เราจะไม่มีเงินมีทองเนี่ยขอให้มีข้าวกินนะครับเพราะฉะนั้นชุมชนที่เนี่ยจะมีทุกคนจะมีข้าวกินนะครับต้องทำนาข้าวนะครับอันนี้หัวใจสำคัญนะครับต้องมีข้าวกินครับผม
อืม อา อันนี้ข้าวที่ปลูก
ข้าวที่ปลูกเองครับครับผมครับ
ที่นี่นี่เลยอันนี้ข้าวเป็นพันธุ์อะไรนะคะ
หอม ข้าวบือพือครับ
บือพลือ
ครับผม
นี่เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมกันแล้วส่วนผักเนี่ยนะคะอย่างผักอันเนี้ยเป็นผักออร์แกนิกเนาะที่เราไป
ครับผักที่เราเก็บมากับมือเมื่อกี้นะมีผักที่ปลอดภัยนะครับ
ใช่
ซึ่งผักตัวนี้ปลอดภัยทั้งคนปลูก
อืม
ปลอดภัยทั้งคนบริโภค แล้วก็บริเวณใกล้เคียงแม้แต่เพราะว่าเราหัวใจสำคัญเราเป็นคนต้นน้ำนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราใช้สารเคมีลงไปมันจะไปกระทบกับคนปลายน้ำเพราะฉะนั้นเราคำนึงถึงคนแม้แต่จะไม่กินผักและคนกินผักเราคำนึงแม้แต่ผักต้นเดียวเราคำนึงถึง
อื ม
คนทุกคนในบนโลกใบนี้ครับผมครับ
อา ปลอดภัยทั้งคนปลูกคนทานปลอดภัยทั้งสิ่งแวดล้อมด้วยเนาะเพราะเราอยู่บนป่าต้นน้ำนั่นเองนะคะโอ้โฮ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอันนี้หัวใจสำคัญครับผมครับ
น่ากินแบบนี้
ครับ
เราลองชิมกันเลยไหม
ครับแล้วชิ้นเลยครับเชิญทานได้เลยครับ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 
นี่ สดกว่านี้ไม่มีแล้วอะเนาะเราไปเก็บมาด้วยกันเมื่อกี้ใช่
สดๆเลยเก็บมากับมือเลยครับครับผมสดๆเลยครับผมครับครับผม
นี่ โอ้โฮ นี่เลยค่ะ ผักคะน้าน้ำมันหอย
ครับครับน้ำมันหอยครับน้ำมันหอย
ใช่ไหม อืม กรอบมาก
คือคะน้าที่รสชาติดีที่สุดคะน้าต้องมีดอกครับรสชาติจะดีที่สุดนะครับผม
อื ม จริงๆด้วย
ครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ชอบแต่ของเราเนี่ยจะชอบมีดอกว่า มันอร่อยมากอร่อยที่ไม่มีดอกครับผมครับมันจะสดมันจะเขียวมากเลยครับครับ
เบอร์รี่ฮ่องเต้เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวลองชิมน้ำพริกปลากระป๋องหน่อย
ครับ ครับ
ฝีมือป้าหลวงแม็ก
ลองชิมรสชาติ แบบง่ายๆครับ
อา
ครับ
เป็นอาหารง่ายๆทำง่ายๆเนาะแต่รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ
ทำง่ายๆครับผม
น้ำพริกปลากระป๋องชิมแล้วนะต้องทานกับผักด้วยใช่ไหม
ครับต้องผักลวกด้วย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 
นี่ผักลวกค่ะ โอ้โฮ นี่
อยากให้เล่าว่าปกติไม่เคยกินผักเนี่ยค่ะ ตอนนี้กินผักไหม เราต้องสารภาพนะคะ สภาพคนไม่กินผักแล้วมากินผักออร์แกนิกเป็นไงคะ
<laughs> โหผักกรอบมากเนี่ยต้องขอบอกว่าจริงๆจ๋าเป็นคนแบบไม่ได้ชอบทานผักนะคะแต่พอขึ้นมาอยู่บนดอยผักสดๆผักออร์แกนิกเปลี่ยนความคิดเราไปเลยแล้วก็รสชาติอะไม่เหมือนผักที่เราทานอยู่ในเมืองเลยเนาะคือมันทั้งสดทั้งกรอบหวานทานได้เลยค่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเรา
ครับเอาถ้า ครับผมครับเอาลองชิมกันครับครับ
ทานข้าวด้วยกันนะคะนี่โอ้โห
มาเชิญครับเชิญมาครับ
มาล้อมวงล้อมวงโอ้ยวันนี้เรียกว่าได้ทั้งความรู้นะคะได้
ครับครับ
มาสัมผัสเนาะเรื่องราวต่างๆที่บ้านเมืองอางแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะเรียกว่าเป็นทริปที่สนุกมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยว
เมืองอังครับผมเมืองครับผม ครับผม
เรามาทานข้าวกันก่อนนะคะ เจอกันค่ะ มากินกันค่ะ
มา เชิญ